โอเคครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกม Don't Stop Eighth Note เลยครับ Don't Stop Eighth Note ก็แปลว่าห้ามหยุดกับเสียงโน้ตนะครับผมมันจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ เกมนี้ก็คือการที่ให้เราพูดเสียงออกมานะครับ บังคับตัวละครในเกมโดยใช้เสียงนี่แหละครับ ไม่ใช่แบบใช้ปุ่มปุ่มอะไรอย่างนี้นะครับ ใช้เสียงของเราในการกระโดดนะครับผมโอเค อย่างนี้ครับ ไป ไป เดี๋ยวเดี๋ยวจะไป ไป ไป โอ้โห โอเค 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 เฮ้ย ไป เกมเมอร์ มึงคนบ้าอะไรเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว Kr tv ไป เฮ้ย ไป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 โอเคครับ ก็นี่คือการทดลองนะครับผม ผมแค่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรหล่นลงมา โอเค เดี๋ยวเอาโอ้โหโฆษณาครับ เดี๋ยวเรามาลองแบบจริงๆจังๆกันดีกว่านะครับ เสียงจะแหบนะครับสำหรับใครที่เล่นเกมนี้นะครับ โอเค เกมนี้ก็มันจะเป็นตัวโน้ตแบบนี้นะครับเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพูดมันก็ขยับสิว่าชิบหายแล้ว เดี๋ยวเราจะเป็นร้องเพลงแล้วกันนะครับผม P P A P I have a pen I have I have an apple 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 โอ้ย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 ได้อยู่ได้อยู่ I have an pineapple pineapple pen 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 โอเค เพลงนี้ก็ได้ผลอยู่แล้วผม โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกระเด้งกระเด้งโอเคโอเคกระเด้งกระเด้งไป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 โอ้ยโอ้โหนึกว่าจะได้แล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาร้องเป็นเพลงกันดีกว่านะครับผมโอเคเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนโอเคอย่างนี้แล้วกันนะครับโอเคเกมนี้เราร้องเสียงค้างนะครับค้างค้างให้เราร้องเสียงค้างอย่างนี้อ้าวให้เราร้องเสียงค้างอย่าอธิบายให้จบเลยนะครับให้เราลากเสียงนะผมมันถึงจะเดินนะครับแต่ถ้าเราหยุดมันก็จะตายนะผมโอเคโอ้เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหนึกว่าจะไม่ตายครับผมโอเคเอาใหม่กากเลือดเลยเมื่อกี้เอาใหม่ครับเอาใหม่ไม่เป็นไรโอ้เกมเมอร์อ้าวแล้วจะพูดเกมเมอร์ทำไมนึกว่าจะพูด Gamer kr tv นะครับช่องนี้แบบมงคลก็ผม Gamer kr tv อ้าว มึงตายตอนหัวเราะด้วย โอเคเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นคลาสสิกเหมือนเดิมดีกว่าเมื่อกี้ยากก็ผมหัวเราะยังไม่ได้โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวลืมลืมไป ไปไป ไป อ้าวอ้าว โอ้ยเริ่มเสียงแหบแล้วครับเริ่มเสียงโอ้ข้อความมาเดี๋ยวเดี๋ยวโฆษณาชิบหายแล้ว อันน่าโอเค ศพแรกผ่านไป ศพสองไม่ใช่แล้วครับเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวดิ ข้าง ข้าง กั้ง กั้งอร่อย อะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโมชอบปะจะเปลี่ยนไปได้ โอ้ชอบไป ไอ้เจ้าโป กิน ไก่ย่าง เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยโอเคครับผมยากชิบหายเลยนะครับ เฮ้ยได้ว่ะได้ว่ะเฮ้ยได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยว ได้ว่ะ เฮ้ย เอ้ย โอเค ข้างบ้าน ขาย ปลาทู ตรงนี้อีกแล้วแหละ กะปิ เฮ้ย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  เฮ้ยเอ้า มีแหลมๆกันไหมบอกโอเคนะผมถ้าใครชอบเกมนี้ก็ลืมกด like subscribe กด share ผมด้วยนะครับก็ไปโหลดเล่นกันได้ใต้ด้านคลิปเลยนะครับโอ้โห พูดผิดก็ขออภัยครับผมเพราะว่าเสียงแหบแล้วนะครับสำหรับการเล่นเกมดีนะผมเสียงมันต้องใช้เสียงเยอะจริงๆนะครับก็ใต้คลิปเลยนะครับสำหรับใครที่อยากลองเล่นนะครับผมสำหรับ Android นะครับที่ผมทิ้งใต้คลิปไว้ไว้ให้ไว้เฉยเลยโอเคใน iOS ก็มีนะผมโอเคเจอคลิปได้ครับจุ๊บๆเดี๋ยวลองเล่นอีกสักตา อีกสักตา อีกสักตา ตาเดียวเพราะอย่าลืมกด subscribe ข้อความบึกบาทบาย ทำไม subscribe ด้วย sub โอเคเจอคลิปได้ครับเสียวแกนเก้าอี้ด้วยครับผม